สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลซ่ากันอีกแล้วนะคะ car อีเรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้วันนี้นะคะ เปิ้ลอยู่กันที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ กับการทดสอบแบบ Off Road กับเจ้ารถคันข้างหลังเปิ้ลก็คือเจ้า SUZUKI XL เซเว่น นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรา เอามาทดสอบกันวันนี้เนี่ยเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างของรถอเนกประสงค์ที่เป็นรถครอบครัว ซึ่งวันนี้เราพามาลุยได้ด้วยกับโฉมใหม่ของเขานะคะ เป็นสี two-tone เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูรูปรถด้านนอกก่อนว่าความแตกต่างของรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ในราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับสีใหม่ตรงนี้เนี่ย เปิ้ลเอามาให้ทุกคนได้เห็นกันและจะมีการเปิดตัวราคากันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ คันนี้สีขาวค่ะ หลังคาสี two-tone แบบนี้ เครื่องยนต์เดิมแต่มีการเปลี่ยนสีใหม่นะคะ ซึ่งที่เปิ้ลได้ข่าวมาก็คือจะมีสองสีด้วยกันที่ให้เลือกก็คือสีขาวหลังคาดำกับสีส้มหลังคาดำแต่ราคาเดี๋ยวรอในเรื่องของที่เปิดตัวพร้อมกันที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้มาทดสอบในเรื่องของ performance ของรถคันนี้ว่านอกเหนือจากความอเนกประสงค์ของรถครอบครัวแล้ว เขาก็สามารถลุยได้ผู้หญิงอย่างเปิ้ลก็ขับขี่ได้ง่ายสบายๆเลยค่ะ ตามที่ insert มาให้ดูเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาดูถนน Off Road ซึ่งลุยจริงกับเจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะ ลุยน้ำก็จริงๆว่าสามารถผ่านพ้นไปได้หรือเปล่า one two three เกียร์ปกตินะ โหมดดีเลย ไปชิวๆ บังคับได้ง่าย จึ๊บ go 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 โอเค ผ่านมาแบบชิวๆอย่างนี้เราลุยต่อได้เลยค่ะ ไป Off Road กันต่อค่ะ วู้
เริ่มลงไหมครับ
Finish.